กันป้องกันอย่างเงี้ย
ลายหนึ่ง
แต่ที่จริงคือไม่น่าจะช่วยอะไรได้ในที่
โดน ไอ้เซตแรกมันหนักไปแล้วเซตสองมันคือ
ไม่ไม่ที่กูหมายถึงคือเวลาใส่เกราะลาวาเวลาโดนโดนน้ำมันจะกลายเป็นเกราะ obsidian ป่าวะ
ส่วนน้องเชิญยิ้มก็แปะคิวแล้ว
โคตรเหี้ยเลย <chuckles>
ขึ้นไปแล้ว
แบบใส่เกราะลาวาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแม่งโดดลงน้ำจ๋อมกลายเป็นเกราะ
อ้าว
อ๋อ
obsidian armor
โอ้ย
ไอ้
เออ
หมายถึง Minecraft ใช่เปล่า
เดียว
อืม
ตอนนี้
ไม่หมายถึง Terraria
อย่าลืมตัวนะครับ
ไม่ครับมันมีเกาะลาวาที่ไหนล่ะต้น
Terraria Mod <chuckles>
อ๋อมอด
เออ หลายอย่างอยู่
อายาตูอายาตูเออเออไป
มันคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกต้นแหมงงตายห่า
แต่แต่คือที่ทางนี้คิดอยู่อย่างหนึ่ง ก็ไอ้ชุดเกราะนรกนั่นน่ะ แม่ง เราไปขุดแร่มัน เราเหยียบมันตัวติดไฟ แต่พอมาทำเกราะเราใส่ปุ๊บ ตัวเราเป็นไรอะ <chuckles> ไอ้เหี้ย แข็งแกร่ง
อืมไปพี่ต้นพี่ต้นไม่ต้องห่วงพี่ผมไลฟ์พี่ไลฟ์จอให้พี่ผมไลฟ์สดแม่งเลยพี่
โอ้ย เป็นสามหมื่น
อ้าว
เนี่ยพี่ไลฟ์จอกูไลฟ์สด
ใส่ใส่
ฮะ ใจ ใจไรเหรอ?
เนี่ยไลฟ์แล้วพี่
อ๋อ ได้ครับ
เร เร็วไหมล่ะ
ที่
กูกดปุ๊บปั๊บ
โอ้โดนด้วย
กดแล้วเลยไลค์เปล่าล่ะ
เออ
โอ้โฮ แม่ง
ไลไลไลกูจะดูด้วย
Indomitable Revenge แล้วก็ Jarvis Vanguard ฮะ ว่า
ความสุขกันนะโคตรเชียเลย นะ
<sighs>
ลืม
ฉันว่าเวลา ที่เรา
Indomitable
เออ
จีวีแล้วก็แวนการ์ด
เรืออังกฤษใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ เรืออังกฤษ อันนี้เป็นเรือประจัญบานเลย
เรืออังกฤษ
ส่วนนี้นะ อันนี้เป็น
เออดีมดีมอ้าวไม่นะโอเค
เรือประจัญบานส่วนนี่จะเป็นเรือพิฆาต ส่วนนี่ก็จะเป็น Aircraft Carrier
ท่านนึงตรงการเลยพี่คาดเหรอพี่
ต้อง
ผมว่าดีเหมาะกับเฟดเอ้ยเฟดที่สุดแล้ว
เออใช่เรืออันนี้เรือพิฆาต
พี่คาดแต่ชุดเหมือนมามารักษาไม่รู้อะ
เรดเออเรดที่สุดแล้ว
อืม เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น Light อะ เออประมาณนี้
อืม
ความรู้สึกก็คือน่าจะเป็น Mage ของทีม เพราะมิฉะนั้นแล้ว
เมย์ของทีม
อะ ไม่
อ้าว
แย่
หมุนหมุนหมุนเราวิ่งไป
เต็ม โอ้ เน่า เน่าเกินคลัง
โอ้โห
ดู
อ๋อ
เออแปะนะโดยด่วนโอเค
อา
สีหน้า
แปะ
เน่า
เน่าเน่าจริงเด็ดพี่มังกรเน่า
ปก
อา อ๋อ
ปิ้งเรียบร้อย
เคลียร์คลังให้แบบ
ก่อน
มันอยู่ปาตัวหลัง
เลย
เน่าจริง
แทงตัว
โอ้โฮ
ปาคู่ โอ้
อะจิ๊
เหมือนเป็นสามหมื่นทั้งคู่เลยไม่มี
เน่า ไม่นะ เป็นอะไรที่เน่าแบบไม่น่าให้อภัย
ถ้าสองคู่ไม่มี
<chuckles>
อืม
อ๋อ ครับผม ย่อย
อ้าวแปะ
ให้ ให้ดูเลยว่ามันเยอะแค่ไหน
ขาย ขายปุยปุยด้วย
<chuckles> ปุย ๆ
อย่าเพิ่ง
เออ
เดี๋ยวเพิ่งกดนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมีบั๊กเออเออนะ
สี่
อืม
อะไรวะ
ชั่วโมง
อะไรวะ
แต่ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยไม่จริงเหรอ
พิฆาตเหรอ เจวิส ใช่เปล่า
เดี๋ยววะหาเดิน
ไม่ใช่ยอร์ค
ยอก
อา
ยืนทีทีโพสเลย
เรือนี่ไม่น่าใช่
หาว่า
อา
หัวเทียนเน้นเน้นเน้นเสียวด้วย
อา ค่อย ๆ one tap ไปแล้วกัน
อ๋อแค่วันแต่
ให้กาแขนเราตรงนี้กาแขน
Pensacola อ๋อ
โอ้ไม่ถึงโอ้ฉันลงแรงของฉันเนี่ย
Subject
จะเจอ
อ๋อ
จะเจอไหมนะ
Pensacola อ่า
โอ้ my god ลิฟต์
ไม่น่าจะ ไม่น่าจะมาแล้ว ดูก่อน
ไม่เอาเอา
เย็ดแม่ดิว
อา ไม่น่าจะมาจริงด้วย
ไม่กาแขนช้างเนี่ยเธอเธอเดี๋ยวมาดู
ไม่
เติม
ฟันธง
เดี๋ยว
ไอ้
อย่าชอบเลยพาเพื่อน
<chuckles>
เดี๋ยว
มาตายเนี่ย
เดี๋ยวเขาเขาต้องเติมเลยพี่ดูดูคิ้วเขาสิ
เติมเลย
โอ้แม่นซะด้วย
ดูคิ้วเขาสิ
เออ ไม่เป็นไร ผมมี
โอ้แม่งเอ้ย
เขามีทั้งเงินมีทั้งคิ้วไอเวนเฮ้
ความเห็นว่า
<chuckles>
ย
เติมซื้อนี่ไงเติมซื้อเร่งเวลา
ไม่เห็นเลย
อ๋อโอ้โห
อ๋อ
เออแย่ว่ะ
เรื่องเวลาสองวัน
มันเร็วไปเลยมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรครับผม ทำมาดีแล้ว
ผู้ชายคนนี้เขาพกทุกอย่าง
เอ้ยเอ้ยติดละเดี๋ยวมา
โอ้ Spike เออ
อืม
อืม พอแล้ว ไอ้นี่มันแย่งเลนแล้วจบ
เออ
คือชั่วโมงคือคือต้องคือต้องสี่ชั่วโมงเหรอพี่
เห็นเห็นเหมือนตัว
เออ
เทพผมพอละ
สี่ ชั่วโมง อะ อีเวนต์
พาคนมาตายแล้วก็พอนี่แหละ
ไรเดน
คอนเซปต์
ไรเดนเป็นโรคชักกระตุก
ส อืม Suffolk Harvard
ไรเดนชักกระตุกเลย
Northampton Portland Chicago <chuckles> Taylor <chuckles>
เราจะไม่ ละเลยความพยายาม
เทเลอร์เทเลอร์สวิต
เราจะต้องมีคนให้ได้
Oklahoma เหี้ย <chuckles> ไม่น่าให้อภัยมากตู้นี้ เออ ไม่นะ ฉันจะเป็นอย่างที่ฉันเป็นไม่ได้
เรียวไลซีม
โดนไล่ โดน โดนดวงไปแล้ว
เออ number ไอพี่คิดถึง
ก็เล่นไปที่เดิมอ่ะไอ้
พี่คิดถึงมีมอัสเลเมื่อก่อนไหมพี่
หือ
number one number two
ครับ พูดดิ <chuckles>
เออเอาไปดิพี่ปอง
วันเดียว
เอาพี่ปองยังไม่บินเหรอพี่
เอ้ย
แต่ที่ที่ญี่ปุ่น
เอายังไม่เที่ยงคืนด้วยว่ะ
ปอง
เช้าใช่ไหมครับมันเช้าใช่ไหมที่ญี่ปุ่นอ่ะ
ปองอยู่ไหนแล้วกัน
อา
เช้าตีหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยเข้าดิสว่า
เอาแล้วก็ว่าก็ค่อยแบบกูก็บอกอยู่ว่ากูบินเที่ยงคืนครึ่งไอ้เหี้ย
นะ
กูนั่งรอที่ gate เลยเนี่ย กูจะเข้าประตู
อีกคืออีก
gate แล้วก็
ไม่ก็แต่ก็ใกล้จะบินแล้วพี่เที่ยงคืนใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว
อ๋อนั่งรออยู่ที่เกต
อืม
ใกล้ละใกล้จะ gate open แล้ว
อืม gate card open
ปองจะเดินเดินผ่านเกตออกไปจะไปเจอกับ เรา มังกรเราจอมยุทธแล้วว่ะ
เรา เดินทางปลอดภัยเอา
อืม
เดินปองเดินทางไปเกตอย่าลืมเก็บเก็บมังกรมาฝากด้วย
เออ
เก็บเก็บแล้วก็
มึงอันนี้เหรอวะ เสียมึงเจียวจ้าก็มึงอยู่เวทีหมอลำแล้วไอ้อะ
เวลามีเหี้ยอะไรกูอยู่สนามบินเลยสุด
อืม ไม่ใช่หมอลำเหรอ
ว่าไงว่าไง
เออพี่แต่มีเขาจัดจัดหมอรับก็ได้พี่
เดี๋ยวนะ
อืมจำว่าลำเหี้ยอะไรสนามบินเลย
ตรง
เหี้ยวันนี้
อืม
ต้องเกตเกตนั้นมันเป็นเกตอะไรวะเกตเกตเลเวลห้าหรือเกตเลเวลสี่วะเพื่อน
เอ๊ะ สรุปเปิด มาเนี่ย ไม่ไม่เห็นจะมาเลย
โอเค
มันคือซันนี่เฮลเกต
คนละเกต
ใกล้
เออ
เกตเกตว่าตัดแล้วกันเกตว่าเก้าสิบ
อ๋อ
กูฟาร์มของ
เกรดเกรดแรงเอสมาแล้ว
เออเกรด เอส เอส
วอสไปร์เหรอ
โอ้
อ๋อ
ก่อน
นี่
ฟัง
เฮ้ยพี่ให้
เฮ้ย
เฮ้ยห้าชั่วโมง
เดี๋ยว
ว่า
นี่เชอรีเออร์เหรอ
เนี่ยเหมือนกันมากเลยไอตัวใหม่กับเซียเนี่ยโคตรเหมือนเลย
ตุ๊บ
ไอ้ปอง
เกรดแรงเอสเดี๋ยวนี้อย่าลืมอย่าลืมเก็บ
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้
เก็บมังกรไว้เพื่อน
เฮ้ย มาเร็ว มาเร็ว โผล่มาแม่งแบบ
โอ้
อะไรมันคำว่าอะไร
เซเลอร์มูน
เซรามูน โอเคพี่บองเดินทางปลอดภัยพี่
ใช่ไหม
เออยินดีฟัง
เออ
อืม
อืม
วันนี้วันพฤหัสในวัน
ไปญี่ปุ่นแล้วพี่ถ่ายรูปมาเลยพี่ถ่ายรูปบนที่ขอว่าอยู่ญี่ปุ่นแล้วพี่
เอาวันพรุ่งนี้วันยี่สิบวัน
ไอ้ปองอ่ะเข้าเกตแรงเอส
เขาเก็บ
อ่า
เออ
ไอ้ปองเกรดแรงเอสอยู่ตอนนี้
ไอ้ปองนี่เข้าดันเจียนซ้อนลังอย่างเดียวแล้ว
โอเคเดี๋ยว
อา
เร็วกันนะพี่ต้นต่อยตาคนได้ไหมพี่
อืม
เอ
วันพรุ่งนี้กับวันต่อไปอืม
๊ อา น่าจะไม่ออกแล้ว โอเค ปล่อย
ไปนอน
เออ
เออปล่อย
ถ้าออกคือคนคนกรีดการ์ด
เฮ้ย เข้ามาแล้ว อย่างน้อยก็ต้องคนหนึ่งเลยนะเว้ย
เออเดี๋ยวก็ต้องต้องแผงมั้ง
เป็นข้างนอกนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อ
มันคือทางใหม่ใช่ไหม
Warspite เหรอ สี่ชั่วโมงยี่สิบสี่
บอสไป
อ๋อ
อ๋อ
เป็นโชค
เนี่ยพี่บองถ้าไปญี่ปุ่นพี่บองช่วยถ่ายตู้ตู้ตู้หยอดเหรียญไงพี่ได้รู้ว่าไปญี่ปุ่นแล้วเห็นว่าตู้ตู้ญี่ปุ่นตู้หยอดเหรียญเขาเกลื่อน
เฮ้ย
นะตู้ตู้กดน้ำตู้อันนี้เหรอ
เฮ้ย
เออ
ไอ้จิโร่ฮักไคกี่
อืม
ตู้กดน้ำตู้กดน้ำ
อ่า เจอวิทย์ออกแล้ว ไม่น่าจะต้องลุ้นแล้วล่ะ
จะกดทำไมว่าบ้านเราก็มี
ป่าเขาเกลื่อนเนี่ยเพื่อนเดินเดินไปแป๊บเจอเดินไปแป๊บเจอไงแบบเดินเลยแบบเดินเรียงเลยแบบตู้กดน้ำห้าห้าแถวอะเดินเรียงกันเลย
อะไร
ซัดเต็มคาบเลยเมื่อกี้
แล้วพี่บองกินข้าวที่ไหนพี่สนามบินเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ร้านไม่ซื้อเซเว่น
ปองคิดถึงปอง
มาอีกแล้วเหรอ ยูอา
กูกินข้าวสามรอบ คือข้าวสามรอบมือหนึ่งร้อยกว่ามือหนึ่งสามร้อย
ฮะ What the hell อะไรกันนี่
มือหนึ่งสามร้อยไอ้เหี้ย
ปองเจอยัง
ยิ่งยิ่งกว่าตอนกูกินข้าวเซเว่นอีกไอ้สัส
สามร้อย
พี่ต้นพี่ต้น
ไม่ทันออกสนามบินแม่งก็จะจนตายแล้วนี่
เออ
กูไม่กูซื้อสามอย่างเว้ย แล้วก็กูไปซื้อไดฟูกุอีก
โอ้
<laughs> กูไปซื้อกูซื้อไดฟูกุเนี่ยแล้วไม่ราคาพุ่งเลยพ่อ
พี่ต้นพี่ต้น
ฮะ
หรือเปล่าผมไลฟ์ไลฟ์ตีนะแล้วผมไลฟ์จอไลฟ์ตีกับพี่ต้นอยู่พี่กูว่าเขาด่า
อะไรลึก เออ พี่ พี่เข้าใจแล้วล่ะว่า น Chocolate แหละ
เหี้ยเดไดฟูกุก็ราคาไม่แพงเพื่อนก้อนเล็กๆก้อนนึงก็สี่สิบกว่าบาทอะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้วะ
อะไร
แต่ก็แพงก้อนเล็กๆอะถ้ามันแบบเล็กมา
อะไรอะ เจวิต ศูนย์จุดห้า Indomitable อัปเกรด
ก็
อัปสอง ศูนย์จุดห้า ออกปล่อยไปสอง เฮ้ย What the hell <chuckles> เอ๊ะ
เฮ้ยเหี้ย
พี่เปิ้ล
เวลามาก
คุณไม่คิดจะมาชบหน้าผมเลยเหรอ
ตายบุญ
เฮ้ย สี่ชั่วโมงสามสิบเฮ้ยรู้ละ
ดาเมจ
Catch me if you
รู้ละ
ไม่ตายได้ไงเมื่อกี้เข้าสี่สิบสองเฉย
can.
ห้าห้า
อ่าครบแล้ว
โอเคจบไลฟ์ครับ
เอาไม่เอายูอาร์ตัวที่สามอะพี่
พี่พี่ว่าเอ่อมันก็เยอะพอละสำหรับพี่อะ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมต่อผมต่อ
อ๋อได้ได้อ่ะไปต่อเลยแบบกระจายดวง
ยิงตีกูมา
กันได้เดียวกันเลย
ใส่เดียวนะ
เออ
ใส่เดียวแล้วนะเฮ้ยมึงมึงเลิก
ไม่เราเราต้องเจิมดวงด้วยการ ยู อาร์ แล้วก็เพิ่มเลท
เคาน์เตอร์
เจอจริงๆแหละ
ตีพื้น
เออ
ยังยังมีตังค์ใช้อยู่ไปที่นู่นแล้วยังมีตังค์ใช้อยู่
แอบแอบกระโดดมากระโดดไหม
เฮ้ยเงินเยน
ปาด
เฟิร์สเล่นไหมเฟิร์สเล่นไหม
อ่ะฮะเดี๋ยวเราก็นึงลงดันอยู่ใกล้จบแล้ว
อันนี้คือต้องแลกเอาไปใช้ตรงนี้
เออไปแลกมาแลกหกพันบาท
Catch catch me if you can.
แลกแลกแลกหกพันได้สองหมื่นเอง
อ๋อ
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ
ปองปองเสียค่าเราเรียนไปเท่าไหร่เพื่อน
กันไฟ
เสียค่าเราเรียนไปเท่าไหร่วะ
เฮ้ย
อะไรนะโค้ชว่าอะไรนะ
เสียค่าเราเรียน
เรา
ที่ก่อนจะ
เราเราทีเดียวเราทีเดียวเราดูข้างหลัง
นี่
เราเราเล่นข้างหลังใช่ปะปะ
อืม
ถ้าถ้าคุยถ้าคุยแค่แค่เอออันนี้นะเฟิร์สถ้าคุยแค่ค่าเสียเฉยๆอ่ะมันจะแค่แสนแสนหกเว้ยแต่ว่าถ้าถ้าเสียอย่างอื่นด้วยนี่สองแสนกว่านะ
อ้าวกดผิด
เป็นไง
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเหี้ยปอง
ทำไมข้างหลังเลขมันแปลก
เออมันมันบั๊ก
ไอ้ปองสามยี่
ๆเออเห็นเป็นเลขสองอ่ะ
เออ
เป็นไรถามถามทำไมดีมจะมาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ดีบอกไป
เฮ้ย
เอ้า
อ๋ออ๋ออ้าว
ก็ได้มีปัญหาถ้าถ้ามึงถ้ามึงรอได้
เฮ้ยดีมมานี่แล้วดีมไปรออยู่บนเครื่องแล้ว
รอเลยบนเครื่องแล้วกูเล่นไม่มีกูอยู่กูอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยไอ้สัส
ถ้าถ้าดีมจะมาก็ได้ดีมคุยคุยกับอันนี้ยังอาจารย์สมนึกยังอ่ะ
เอ่ออาจารย์ที่คุยกับแม่กูนะ
เอ
ใช่ใช่ใช่อาจารย์สมนึกอ่ะ
โอ้
สี่ชั่วโมง
เขาบอกคำเดียวว่าแม่กูชวนคุยเลยชวนคุยว่าทำอะไรยังไงโอ้นู่นนี่นั่นแล้วก็ดีมก็เดินเข้ามาแล้วเขาก็ถามเลยว่าดีมเรียนเกี่ยวกับอะไร
เต็ม
เออ
เออ
อืมแต่มันมันพอได้ไหมล่ะเขาบอกว่าพอได้ไหม
ยังไง
มาแล้วก็อาจารย์รถส้มอะไร
ที่ดีมเรียนมาเหรอ
อืมเขาเขาได้บอกว่าเออที่เรียนมา
ไอ้เหี้ย ติดสโลไอ้สัตว์โดนระเบิด โอ้ยโคตรเหี้ยเลย
เขาถามว่าดีมชอบหรือเปล่าก่อนเลย
สัตว์
อ๋อต้องอ๋อไปสอบสัมภาษณ์ก่อนใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่เขาถามว่าแบบดีมอะชอบไหม
อ่าตรงนี้มีนะ
ไอ้ไอ้ไอ้พวกเนี้ยเออไอ้พวกเนี้ยไอ้เครื่องจักรกลพวกเนี้ยเออชอบไหม
อ่ามาแล้ว
เฮ้ย ตัวที่ออกยากที่สุด
อ่า
<chuckles>
ก็
เอ ดีบางคน
หรือว่าหรือหรือไม่ก็ใหญ่
ตรงนู้นมีนู้นมี
เออ
ไม่แต่พี่ก็ยังไม่ต้องรีบก็ได้ไป หาอู่ฝึกฝึกฝีมือตัว
หยอก
จอก
เองก่อนแล้วค่อยมาสัมภาษณ์
เกือบตาย
โอ้โฮ
ก็ได้
เบิ้ล สองตัว
เออ
เออ
คืออยากอยากจะไปงาน
อย่าลืม
ตัวใหญ่
ไหนอ่ะอยากไปซ่อมซ่อมรถก็ไปฝึกซ่อมก่อน แล้วค่อยมาก็ได้
เขาบอกว่าเขารับแบบว่าฝึกใหม่ตั้งแต่ต้นเนี่ยครับ
แต่มันมันมันก็ฝึกใหม่ไว้แต่ว่าการที่จะมึงสอบแต่ว่าผ่านมึงก็ต้องมีพื้นฐานไง มึงก็ต้องแบบมีพื้นฐานมีอะไรมาแบบยืนยันว่าเออ
ไปทำเหมือนเดิม
สายด้านนี้ผมทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะได้แบบง่ายไง
โมงยี่สิบ
โอ้สี่โมงเที่ยงเลย
เหมือน
ดีมก็เคยลงสีรถใช่ไหม
เหมือน
อืม
เอ๊ย เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้โหขนาดนี้
อืม
<laughs> คือดีแหละ
พ่นสีเหรอ ฮะ
เหมือนยังไงเฟิร์สเหมือน
เดี๋ยวมันมาแล้วนะเพื่อน
ไม่น่าจะมี
เออ
ป้าให้คอเนี่ย
อืม
อ้อ
ๆผม
หรือป้าให้คอไป
กระสุนไม่มีอ่ะ
แล้วนะอย่างเงี้ย
ฮะ เดี๋ยว ๆ ข้างหน้านี่อะไรนะ
สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง
โอ้ยเออนัดเดียวนัดเดียวโอ้โหโคตรเหี้ยเลยโดนได้ไงวะน่ะ
เอ่อ ได้ ได้ตัวหนึ่งทีเดียว
มันซ้ำผมว่ะมันซ้ำผมว่ะ
ลองบอก
เอางี้เฟิร์ส
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิอากาศเย็นดีไหมเพื่อน
ไอ้เฟิร์สให้มึงคิดง่ายๆนะแต่ว่าถ้ามึงจะ
สวยสวยบล็อกประตูอยู่สองบล็อกประตูอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงผม
มึงเป็นคนสัมภาษณ์อะ
บล็อกบล็อกประตูอยู่บล็อกประตูอยู่นี่นี่นี่
เต็มโคตรเร็วเลย
อะไรนะ
หน้าต่างลงหน้าต่างหน้าต่าง
เฮ้ยเชี่ยเป็นคนทนดังเลย
ต่อยได้นะไม่รู้ไม่รู้จะตายไหมให้ต่อยอ่ะลุมต่อยอ่ะ
เพิ่มเสียงมึงแป๊บ
ระวังหน้าต่างนะหน้าต่างเนี้ยนี่นี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ประตูนี้
ต้องออกเที่ยงคืนเนาะ เอาอีกครึ่งชั่วโมงอีกเหรอ
ใช่กูกูจะถามว่าถ้า แต่ว่าถ้ามึงเป็นคนสอบสัมภาษณ์แบบ
บล็อกบล็อกทางบล็อกทาง บล็อกทางโคตรเดียเลย
ถ้าคน เขามีประสบการณ์กับอีกคนนึงเขาไม่ได้มีประสบการณ์อ่ะมึงจะเลือกใคร
บล็อกทางศัตรู
คนมีประสบการณ์แหละไอ้เหี้ย
Joku พี่ว่าเอาแหวน
เออก็นั่นแหละกูเลยบอกให้ดีมไปอันนี้ไงไปฝึกก่อนไง
<chuckles> มาบ่อยเกิน
ไปฝึกงานก่อนเนาะ
<chuckles>
อืมให้ให้ดีม
ยัดยัดแหวนเลยเหรอ
ให้ดีมไปฝึกก่อนแล้วก็ถ่ายลงถ่ายรูป
แต่งเอาก็ได้นะพี่ว่า
ฉันต้องการกระสุน
หาหลักฐานแล้วก็ดีม ผมหาด้านนี้มาแล้ว
พี่เดาไม่ได้ว่า คุณกำลังถูกชามเงี้ยว
พอจะมียาเล็กไหมอ่ะ
เป็นไง ดีมเขาหาร้านทำแล้วเนาะ
เออ เออแล้วกูต่ออีกเนาะ
อย่าสร้างร้านกู
มีไม่ค่อยเยอะกว่าเล็กแต่มาเอาได้อยู่
ทำ
มันมีเคลียร์ Quest อะไร
ทำ
ขอ
พวกนี้อีก
เต็ม
ไม่ต้อง
ใช่
ครับ
ทำงานก็ทำช่วงหนึ่งสัก
ผมขอเต็มหมดเลย ไม่มียาเล็กแล้ว
ปีก็ได้หรือไม่ก็สักสามสี่เดือนก็ได้
ไม่พออยู่
เออเจอละยาเล็กอีก
เออ ให้ให้มันมีพื้นฐานอ่ะอืมแล้วค่อยแบบเออ
ไม่มีกระสุนด้วย
ก็ได้มันจะง่ายกว่า
heavy ตรงเนี้ย
ไปเนี่ยเปิดได้อีกโลนึง
ถ้าใครจะเล่นกระสุน heavy อ่ะ
เอา
ไม่มีผมผมใช้อยู่
ไม่ได้เปิดนักรอบ
อ๋อเดี๋ยวผมมองให้ก็ได้
อืม
มาแล้ว เฮ้ย ในกล่องจดหมายมีเมลอะ
รู้ไหมอ่ะไอไอดีมันมีเบอร์ติดต่อ
เอาดิก็มันบินมันบินไปนู่นหรือว่า
เอาไปแล้ว
อ๋อ
อ่าอันติไปวะ
ทีมไม่น่ามีมั้ง
อืม นิดหน่อย
กระสุนไม่มีอะไรเลยจน จนเหลือเกิน
อืม
อ้อ คุณ Constance
ไอ้เดี๋ยว
อยู่เหรอ?
เดี๋ยวถ้าไอดีมันพร้อมแล้วให้ไอดีมันทักเฟซกูมาดีกว่า
อาๆ
เดี๋ยวกูจะให้อันนี้ไปให้เพจเพจโรงเรียนไปแล้วให้ไอดีไปติดต่อ
อืม
เอ่อ
อันนี้นะแฟนไลน์ไอ้กระสุน
ไอ้ดิ
แล้ว ได้เวลาล่า
แค่ถ้า
เนี่ยครบแล้ว
ถ้ามึงเข้า
แบ่งแบ่งกันใช้แล้วตอนตอนนี้คือต้องแบ่งแบ่งแบ่งกันใช้แล้วโคตรดี
เวลา Destiny
โดดมาก
ถ้าถ้าเข้าไปก็
อ้าว
เขาก็จะถามว่ามีมีรุ่นพี่ไหมมีอะไรไหมเดี๋ยวมันก็พูดชื่อกู มีเพื่อนอยู่นู่นครับ
ยี่สิบ ว่ะ
พอเป็นรุ่นพี่
เพื่อนไปทำที่นู่นแล้วครับนะ
สี่ ชั่วโมง
อืม แบบมีคนรู้จักอยู่ที่นู่นไหมมีอะไรไหมก็ไอ้ดีก็บอกชื่อกูไปเลยก็ได้
สีห้องนั้นเลย
คนอยู่ที่นู่นแล้วเพื่อนผมครับ
มี มีรุ่นพี่เพื่อนอยู่คนหนึ่งครับ
รุ่นพี่เพื่อนสรุปยังไงวะเนี่ย
อืม
สี่ ชั่วโมง กลัว Spike เหรอ กลัวมาก <chuckles>
ไหน
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูชาร์จแบตเท่าไหร่เนี่ยไอ้เหี้ยสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยครับ
อะไรนะ
<chuckles>
ไอ้ตัวแรกที่เกลือพี่
ตองบินไปญี่ปุ่นกี่ชั่วโมงเพื่อน
เออ
โอ้
เออ
ออกออกตรงนี้คือเที่ยงคืนครึ่งมาถึงนู่นแปดโมง
เกิดอะไร เออ <chuckles>
โอ้โฮ
Skeleton
ถึงถึงญี่ปุ่นแปดโมงเช้าประมาณหกชั่วโมง
แสดง แสดงว่าใช้เวลา หก ชั่วโมง เพราะเวลา เวลาญี่ปุ่นเร็วกว่าไทย
ไม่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 
สอง ชั่วโมง
ถึงใช้เวลาประมาณหกหกชั่วโมงถึงจะ
อ่าถ้าเจอ energy ก็แบ่งกันได้นะผมใช้ energy อ่ะ
ไอ
เวลาก็ไม่ต่างกันมาก
้
ก็ถ้าเวลาจะคุยอะไรกันก็คงคุยกันได้อยู่แล้ว
ตู้นี้มันเป็นที่หลักของ Royal เหรอ?
อ๋อ
เนาะ
เออ ก็คือแบบถ้าเล่น
มันไม่ได้มันไม่ได้ต่างกันชิบหาย
มี คือสามารถเป็น
ยังต่างกันโอเคอยู่
ตัว Royal หลักได้เลย อะไรงี้
อ๋อ
แค่กูจะก่อนแล้วกูก็จะไปก่อน
เอ๊ะ
เออ แม่จะโทรหาบ่อย
เดี๋ยวนะ
เพื่อนนะ โทรหาไม่ได้เดี๋ยวต้องแชตหาเอา
อืมได้ได้แค่แชทหรือไม่ก็โทรโทรเฟซโทรไลน์
ฟาร์มในด่าน เออ
แค่นั้นแหละแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ามาฟาร์ม
แต่เน็ตไม่ดีต้องดีเฉยๆ
ฟาร์ม ฟาร์มในด่านได้ คือมันจะได้คิวเยอะอยู่อะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูกูจะเข้า Discord แล้วจะกระตุกไหมถ้ากูแบบ
อ่ะเก็บไว้ปล่อยไว้
อยู่ที่นู่นแล้ว
อือ
ได้
ถ้าถ้ามันกระตุกเดี๋ยวกูจะลองสร้าง Discord ของกูดูแล้วให้พวกมึงลองดู
ได้ๆ
เพราะเน็ตเน็ตเน็ตของไทยมันแรงกว่าญี่ปุ่น
ๆ ๆ ใช่ ก็คือเน็ต
ก็ลองรอรอไทยเข้าแทน
เน็ตที่ญี่ปุ่นได้ กูบอกเลยกูทำ
อืม
วี พี เอ็น พร้อมแล้วเพื่อน เนี่ยเดี๋ยว print screen ลงให้ดู
<laughs>
เนี่ยเพื่อนมึงเห็นวี
ไอ้เหี้ย
พี เอ็น กูไหม?
ดิ
มีความมีความรักเพื่อนแบบขั้นสุด
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง
Discord ไม่ไม่ต้องเจาะก็ได้มั้ง วี พี เอ็น ไอ้เหี้ย
เอาเพื่อความ smooth ในการพูดคุยไง
อ๋อ
ไม่ ๆ ๆ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สมมุติพูดด้วย ด้วยการพูดคุยแล้วเอาไว้เข้า Pornhub ไอ้เหี้ย
สามารถปั๊มแผ่นในรถได้ไหมถ้าแบบขับขับรถไปแล้วอะ
เออ
น่าจะได้นะ
เนี่ยเหมือน
อยากได้โคดบอกเดี๋ยวส่งให้
ถ้าปั๊มได้เดี๋ยวผมจะนี่ไง
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส
ฮะ ๆ
ผมก็มีพี่
เนี่ยเหมือนมันมันวันนี้ก็เหมือนมีมเลย กูกูกอดไปเฟิร์สกูกอดไอ้ดีมเลย
ปั๊มปั๊มไม่ได้ว่ะดิม
นี่ไงพี่เฟิร์สผมก็มี
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ขับรถปั๊มไม่ได้
เสียดาย
เออนึกว่าจะแค่ยืนถ่ายรูปกันโอ้กอดกันโอ้จะลากอดเพื่อน
กดการโอ้ ไม่ได้ถ่ายรูปตอนก่อนเหรอ เหี้ย ๆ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  <chuckles> เนี่ยม่อนแย่ ม่อนไม่ไป แย่ ๆ ๆ ๆ
โคตรโคตรเชี่ยเลยไม่จำแว่นได้ไม่จำคนไม่ได้โคตรเหี้ย
เอเนจีต้องการหิว
จำไม่ได้แต่จำคนไม่ได้ว่าแต่เหี้ย
ไอ้
อ๋อคือพี่ปองใส่แว่นแล้วจำแว่นพี่ปองได้เหรอ
กูใส่แว่นแล้วกูเดินมาไอ้ดิเว้ยกูจำแว่นไม่ได้บอกเลยเหี้ย
นี่น่าจะเล่น
พี่นึกถึงไอ้เนี่ยโจโกชินปาจิ
sniper ก็ดีขอแล้วกันอันนี้
เออที่มาจีอะพี่
เฮ้ย ๆ ปอง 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 เห็นแว่น อ้าว นั่นไงเหี้ยปอง <chuckles>
ก็เวลาใส่ใส่แล้วใส่แมสต้องหน้าเปลี่ยนเลยไอ้ดีเดี๋ยวเฮ้ยกูจำแว่นได้นี่ป๋องแน่นอนไอ้เหี้ยนี่จำได้ไม่ได้ด้วย
เออ จำหน้าเพื่อนไม่ได้ แต่จำแม่นได้แม่นเลยอะนะ
ตัวจริงของไอ้ไอ้ปองมันคือแว่นไง
เหรอ
เนี่ย ๆ เดี๋ยวผ่านไปอีก สิบ นาที เดี๋ยวคิดว่าปองน่าจะได้ลุกกันแล้วมั้ง
ใช่เดี๋ยวกูก็นึกแล้วสักเที่ยงคืนนะ
เป็นไงปองเห็นร้านอาหารในเกตแต่ละอัน
เดี๋ยวไม่เออ ห้าทุ่มกว่า
เห็นราคารู้สึกผวาไหมเพื่อน
กูเลยกินข้าวเซเว่น
เยอะมาก
<chuckles>
แล้วแล้วคิดว่าพี่ไอ้ร่างในกรุงเทพจะหนักขนาดไหนหรือเท่ากันวะ
เฮ้ยไม่ใช่ของของในในสนามบินแพงกว่า
อืม
ใช่ ของในสนามบินแพงกว่า เพราะว่ามันมีพวกฝรั่งใช้เยอะไง มันก็เลยเอาราคาขึ้นเยอะ
โอ้โห
ๆ หน่อย
เดีย
มันแพงกว่าแบบชิบหาย
ยัดเลยอ่ะ
เดียพี่ปองเขาแบบไอยพี่ปองแบบไอ้ยขยับประเทศเอามานี่เลย
อืม
อันนี้บาร์ บาร์หมอนหมอนรองคออะบาร์ซื้อที่แบบตลาดแถวบ้านบาร์
ผมไม่ใช่เอาเพื่อนเพื่อน
ค่าที่มันแพง
บาร์ซื้อกี่บาท
เอ้า
ค่าที่มันแพงต้องเข้าใจหน่อย
โคตรเดียเลยโดนนี่
ตอนนี้อะพี่
บาร์ เออกี่บาท ประมาณกี่บาท
ร้อยมั้งร้อยสองร้อยสองร้อย
หมอนหมอนแบบ หมอน ร้อยสองร้อยใช่ไหม
อืม
ในในเนี้ยเพื่อนกูซื้อมาจากห้าร้อย
ผมตายเอาดิมเจอกัน
โอ้ไม่อเล็ก
เจอตีเจอตีอ้อมหลังตีตีใหม่อะด้วยไม่ใช่ตีเก่า
คือแบบใบเดียวห้าร้อยไอ้เหี้ยหมอนที่อะไร
ใบเดียวไหม
กูเห็นแล้ว
ฮะ
ผมก็ไม่มีชิวเหลือแล้วว่ะ
เหี้ย
อืม เนี่ยโล่งๆเลยไอ้นั่นอะโวคิลี่เอ้ยไม่ใช่โวคิไอ้ฮอริซอนแม่งยิงฟรีมากเลยอะ หมายถึงตีตีตีนึงนะผมหมายถึงอีกตีนึง
เวน